สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคลีนิคไทยจีน รายการนี้เป็นรายการสดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา เก้าถึงสิบโมงเช้านะครับ และจะไปซ้ำอีกครั้งหนึ่งที่คุณผู้ชมจะสามารถดูซ้ำได้นะครับ ในเวลา สองถึงสาม ทุ่มของคืนวันเดียวกันนะครับ วันจันทร์อังคารพฤหัสศุกร์นะครับ จะเป็นแพทย์แผนจีน ส่วนวันพุธจะเป็นแพทย์แผนไทย และคุณผู้ชมสามารถที่จะโทรศัพท์เข้ามาได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง หก แปด เก้า สาม หก เจ็ด สาม ศูนย์ สอง หก แปด เก้า สาม หก เจ็ด สาม หรือว่าจะ เอส เอ็ม เอส ก็ได้นะครับ ด้วยวิธีการพิมพ์ ที ซี ก่อนเว้นวรรคตามด้วยคำถามและส่งมาที่ คุณหมอจำได้ไหมครับ
สี่หกสี่เก้าพัน
อ่า สี่หกสี่เก้าพัน แต่ถ้าคุณหมอตอบไม่ได้นี่ผมแย่แน่ๆ แล้วก็ผู้ที่เป็นวิทยากรประจำกับรายการของเรานะครับ นั่นก็คือแพทย์จีนชลัดงามศรัทธาหรือว่าหมอปิงครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับนะฮะ
คุณผู้ชมสามารถโทรศัพท์เข้ามาได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเอ่อตรงหรือไม่ตรงกับ เอ่อเรื่องของโรคหรือว่าอาการหรือว่าอวัยวะที่เราจะคุยกันในวันนี้นะครับ ไม่จำเป็นเลยนะครับ คุณมีโรคอะไรก็ตามโทรศัพท์เข้ามาได้ และขอขอบคุณไปยังสถานีวิทยุท้องถิ่นทั่วประเทศไทยที่ตัดสัญญาณของเราออกอากาศได้นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ วันนี้รายการของเราจะมาคุยเรื่องไตกันต่อนะครับ ในคราวที่แล้วหมอปิงได้เผยถึงหน้าที่ของไตนะครับ ที่ มันมีหน้าที่อย่างหนึ่งก็คือเก็บลมปราณที่เขาเรียกว่าตัวจริงนะครับ จริงตัวนี้ก็เก็บลมปราณและลมปราณก็มีความสำคัญมากๆ แต่วันนี้เราจะมาคุยกันต่อเรื่องของไตนี้นะครับ ที่สำคัญก็คือมันควบคุมสมองด้วย ขอเรียนเชิญคุณหมอนะครับว่าหน้าที่ของไตเกี่ยวกับสมองมันคืออะไรครับ
ใน ในหน้าที่ของไตในในของที่นี่จริงเขาพูดอยู่คำหนึ่งนะฮะเขาเรียกว่าโจ้เฉียงจือกวานก็คือเป็นตัวที่แข็งแรงวันก่อนเราบอกว่าเป็น ไตเป็นอวัยวะที่แข็งแรงที่สุด
ครับ
นะฮะ จี้เฉียวชูเย็นนะฮะก็คือ จี้เฉียวก็คือฝีมือ
ครับ
งานฝีมือ นะฮะ งานฝีมือจะออกจากที่ไต
ครับ
นะฮะถ้าคนไหนที่ไตแข็งแรง งานฝีมือก็จะดี
ผมไม่เข้าใจ อีกนิดหนึ่งคุณหมอช่วยอธิบายคำว่างานฝีมือกับ
งานฝีมือเนี่ย
เรื่องอวัยวะ
คือ คือเวลาแพทย์จีนเรามองว่าการที่คน เราเนี่ยมือ มือเราฝึกฝนได้ดีฝีมือได้เออฝึกฝนหรือทำเรื่องงานฝีมือได้ดี
ครับ
นะฮะอันนี้บอกบอกถึงว่าไต นะฮะ แข็งแรง
หมายถึงว่าทักษะการใช้มือ
ใช่
งาน ที่ต้องใช้มือเป็นหลักเนี่ย ถ้าเราขีดขีดเขียนเขียน
ใช่ เงี้ย
หรือทำงานฝีมือสุดี
ใช่งานฝีมือ ครับ
หมายถึงว่าไต
ทำงานได้ดี
ดี อ๋อ
นะครับนี่นี่คือนะที่งานฝีมือตรงนี้นะไม่ไม่ใช่ฝีมือตัวนี้ตัวเดียว
ครับ ครับ
นะฮะไอ้ที่ฝีมือที่ใหญ่ที่สุดก็คือสร้างคน
สร้างลูกสร้างทายาทนี่แหละ
สร้างใจนะ
อ๋อนั่นก็คืองานฝีมือด้วย
ฝีมือดิ
อ๋อเพราะฉะนั้นลูกจะดีผมกำลังจะนึกถึงนะ
เอาไม่มีฝี ครับ
พ่อแม่ต้องอารมณ์ดีพ่อแม่ต้องแข็งแรงดี
ใช่
พ่อแม่ต้องเอ่อคือมีความพร้อมอ่ะ
ความพร้อมในการสร้างลูก
อ๋อครับครับ
นะฮะนี่นี่นี่คือ
ต้องสมองดี
สมองดี
เออครับผม
นะฮะทีนี้ <coughs> คำว่าโจ้เฉินจือกวางคำว่าแข็งแรงทำไมถึงว่าแข็งแรงที่สุดในร่างกาย
ครับ
นะฮะ ในทฤษฎีแพทย์จีนบอกว่าไตนั้นควบคุมกระดูก
ครับ
และไขกระดูก
ครับ
นะฮะไตควบคุมกระดูกและไขกระดูกเพราะกระดูกเป็นอะไร เป็นอะไรที่แข็งแรงที่สุดของร่างกายถูกไหม
ครับ
อ่าเพราะฉะนั้น ถ้าเมื่อไตควบคุมแข็งกระดูกเราก็เลยบอกว่าไตเป็นตัวอวัยวะที่แข็งแรงที่สุดของร่างกายเรา
ครับ
นะฮะ ไขกระดูก ส่งไปถึงไหนต่อไปถึง สมอง
ครับ
นะฮะสมองในทฤษฎีแพทย์จีนเขาบอกว่าเป็นทะเล ของ ไขกระดูก
ครับ
นะฮะไขกระดูกทั้งหมด ขึ้นอยู่กับ ทะเล ตรงนี้
ครับ
นะฮะมากองอยู่ตรงนี้
ครับ
นะเพราะฉะนั้น ตัวสมองเรานั้นในทฤษฎีแพทย์จีนเรามองว่าเป็น ทะเลของไขกระดูก
เป็นทะเลของไขกระดูก
อ่าเพราะฉะนั้นมันก็เลยต่อเชื่อมไปที่ ตัวไต
ครับ
ถูกไหมฮะอ่าไตควบคุมกระดูก
อืม
สร้างไขกระดูก
ครับ
ใช่ไหมฮะเพราะแค่เมื่อ สมองเป็นทะเลของไขกระดูกก็คือเป็นการสร้างสมองนั่นเอง
อืมครับ
นะฮะ คน ที่ ไตแข็งแรง
ครับ
สมองก็จะแข็งแรงไปด้วย
ครับ
นะครับเราก็จะพบว่า
อืม
อย่างที่ ถ้าวัยรุ่นเราไม่ต้องไปพูดถึงนะฮะวัยรุ่นโอเคละ
คือแข็งแรงอยู่แล้ว
เขาแข็งแรงอยู่แล้ว
ครับ
นะฮะผู้สูงอายุ นะฮะคนไหนที่เขายังใช้สมองอยู่
ครับ
นะฮะคนนั้นจะไม่ค่อยแก่นะ
ถ้าใช้สมองอยู่ก็จะไม่ค่อยแก่แสดงว่าถ้านั่งนั่งนอนนอนอยู่เฉยๆ
เดี๋ยวอัลไซเมอร์ก็จะมา
เนี่ย อัลไซเมอร์หลงหลงลืมลืมแล้วก็กระดูกก็ไม่แข็งแรง
ตามมาถามหา กระดูกก็จะไม่แข็งแรง
มันก็มาก็ไตก็จะไม่แข็งแรงตาม
ก็ใช่นะฮะ
อ่า ครับ
เราจะเห็นว่าพวก กลุ่มที่เป็นนักปราชญ์
ครับ
นะฮะนักคิดทั้งหลายนะฮะนักวิชาการทั้งหลายนะฮะท่านจะพบว่า
ครับ
คนเหล่านี้ บุคคลเหล่านี้จะเป็นคนที่กระฉับกระเฉงอยู่ตลอดเวลานะฮะศึกษาความความรู้ได้ใช้สมองอย่างดี
ครับ อืม
นะฮะ เขามีความพบว่า ชีวิตของคนเรานั้น not จะให้ยืนยาวเนี่ย
ครับ
นะฮะไม่ใช่อยู่ที่ร่างกายเราอย่างเดียว นะฮะร่างกายอย่างเดียวไม่พอ สำคัญที่สุดอีกส่วนหนึ่ง คือเรื่องสมองต้องดี
ครับ
ถ้าตราบใดที่สมองยังยังใช้งานได้ดีอยู่นะฮะอายุจะได้ยืนยาว
ครับ ถ้าอย่างนั้นการที่จะทำให้อายุยืนยาวก็ต้องบำรุง
ต้องบำรุง
วิธีบำรุงไตทำยังไงครับ
วิธีบำรุงไต
วิธีบำรุงไตมันหมายถึงว่าไตก็จะส่งไปถึงไขกระดูกจะส่งไปถึงสมอง
ใช่
ถ้างั้นก็ก็ก็ต้องไปบำรุงบำรุงที่ต้นตอ
บำรุงที่ต้นต่อ
อ๋อ
นะฮะเพราะทำไมคนจีนเราชอบบำรุงไต
ครับ
นะฮะเราไปหาหมอแม่ทีไรเขาบอกว่าไตไม่ดีไตไม่ดีทุกทีบำรุงไตบำรุงไตทุกที
เออ อะไรที่มันเป็นตัวบำรุงได้บ้างครับผม
ที่จะบำรุงไตมีเยอะแยะไปนะฮะอย่างโบนัส
ครับ โบนัส
เออเคยเห็นไหมครับผลไม้เออที่ที่เป็นที่เป็นโบนัสที่เป็นเอ่อ
เอ่อผลไม้ฝรั่ง
มันเป็นเมล็ด
ตระกูลถั่ว
ตระกูลถั่ว
ครับ
นะฮะมันอยู่ข้างในนะพอผ่าออกมาสองข้างนะฮะ
ครับ
เราจะพบว่าตัวนี้เหมือนเหมือนกับสมอง
อ๋อที่มันหยิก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 อ่าย่นย่นอ่าเหมือนหมาหน้าย่น
อีกแล้วใช่ไหมฮะ ใช่ไหมเหมือน <laughs> เหมือนสมอง
<laughs> เหมือนสมองอ่า ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
นะฮะอย่างเงี้ยคือบำรุงไตนะฮะ คน ตอนหลังๆนี้คนไทยเราชอบกินน้ำเต้าหู้
ครับ
นะฮะมองว่าน้ำเต้าหู้เป็นอาหารของ สตรีวัยทอง
อืม
พอวัยทองแล้วกินน้ำเต้าหู้นะฮะพบว่าในน้ำเต้าหู้นั้นมี
ครับ
มี ฮอร์โมน
ครับ
ธรรมชาติอยู่
ครับ
นะฮะฮอร์โมนนี้เพราะฉะนั้นพอมาถึง วัยทองใกล้จะถึงวัยทองให้รีบกินน้ำเต้าหู้
ครับ คุณหมอบอกมาสองถั่วแสดงว่าพืชตระกูลถั่วก็น่าจะ
ใช่
บำรุงบำรุงไต
ใช่
ครับ
คนสังเกตถั่วนิดหนึ่ง
ครับ
เหมือนไตไหม
กลมก้อน
ใช่ไหมฮะมันเรียวเรียว
ครับ ครับครับครับ
เรียวเรียวลีลีใช่ไหมฮะถ้าเราเอามาวางปุ๊บจะเหมือนกับถั่วเออเหมือนกับไตในร่างกายเรามาก
อ๋อฮะ
นะฮะเพราะฉะนั้นถั่วตระกูลถั่วนี่ใช้ได้หมด
ครับ ครับ
นะฮะอย่างเร็วลีลีใน ยกเว้นถั่วเขียว
อ๋อทำไมอะครับ
เอาถั่วเขียวมันตัดตัดไม่ไม่เหมือน <laughs> ไม่บำรุง
<laughs> อะไรก็ได้ที่มันยาวๆหน่อยแล้วกัน
อ่าถั่ว ถั่วเหลือง
ครับ
นะฮะ
ถั่วลันเตา
ถั่วลันเตาก็ไม่ถั่วลันเตา
มันออกจากกลมๆไปหน่อยหรือเปล่า
อกอกจะกลมๆไปหน่อยนะฮะถั่วแดง
ครับ อ่ายาวจริงอ่า
ถั่วดำ
ครับครับ
ถั่วดำพวกนี้
ถั่วฝักยาวได้ไหมครับ
ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวตัวถั่วน่ะได้แต่ว่ารู้สึกว่าจะกินเนื้อมันเยอะกว่าตัวถั่วมัน
ไอ้ตัวตัวตัวเขียวๆเยอะกว่าอ่า
ใช่
<laughs> ครับ
นะฮะกลุ่มพวกนี้เนี่ยเราเราจะเป็นตัวบำรุงไตนี่บำรุงไตนี่บำรุงได้ไม่ยาก
ครับ ครับ
นะฮะก็คือตรงตรงนี้นะครับ ที่ที่บ้านผมชอบชอบกินน้ำเต้าหู้
ครับ
นะฮะ น้ำเต้าหู้ที่บ้านจะทำด้วยถั่วหลายๆชนิด
ครับ
นะฮะข้างนอกเขาจะใช้ใช้ถั่ว ถั่วเหลือง
ครับ
นะ นี่เราทำเองเนี่ย ผมทำเองเนี่ยผมจะใช้ ใช้หลายๆถั่ว
อืม
ถั่วลันดำถั่วเหลืองถั่วแดง
ประมาณ ครับ ครับ
นะฮะใส่เข้าไป
ประมาณธัญพืชอะไรอย่างนี้ใส่เข้าไป
ใช่ใส่เข้าไปแล้วก็ทำแบบน้ำเต้าหู้นี่แหละ
ครับ
นะฮะทำแบบน้ำเต้าหู้นี่แหละ
อืม
นะฮะแล้วก็ ก็ก็ก็รสชาติก็ก็แปลกๆดีเหมือนกัน
แล้วทานเวลาไหนถึงจะดีครับ
กินตรงไหนก็ได้ก็เป็นน้ำเออก็เป็นน้ำเต้าหู้นะฮะเราทำเองเรา
กินตอนไหนก็ได้ ครับ
น้ำตาลก็ไม่ต้องใส่เยอะ
ครับ
ถูกไหมฮะ
คุณหมอ คืออันนี้ ไม่ทราบว่าคุณหมอเคยได้ข่าวเหมือนผมหรือเปล่านะครับ บาง หลักการเขาบอกว่ากินถั่ว มากๆน้ำเต้าหู้มากๆสเปิร์มจะลด
ครับ
เคยคุณหมอเคยได้ยินตรงนี้ไหมครับ
คือไม่เออคืออย่างนี้ครับเข้าใจว่ามันอย่างนี้เนาะ
ครับ
คือตัวกลุ่มถั่วเนี่ยเขามี มีฮอร์โมน
ครับ
มอฮอร์โมนจริงตามธรรมชาติ
ครับ
นะฮะ เขาเข้าใจว่าเขาคงจะมองในแนวนี้มาแง่นี้
ครับ
นะแต่จริงๆนะผมว่า ปัญหาตรงนี้น่าจะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นัก
อืม ครับ
นะครับอันดับแรกอันที่สองก็คือ ถามว่าสเปิร์มลดไหมทุกวันนี้ลดอยู่แล้ว
ด้วยภาวะอย่างอื่น
สมัยที่ ใช่สมัยที่ผมเรียนหนังสือเนี่ยเขาบอกว่าผู้ชายเนี่ยมีสเปิร์มอยู่ที่ปกติอยู่ที่ล้านห้าเอ่อเอ่อหนึ่งร้อยห้าสิบล้านถึงสามล้านสามร้อยล้าน
ครับ ครับ ครับ
นะฮะเดี๋ยวนี้ไปตัวเหอะ นะฮะไม่ค่อยเจอสามร้อยล้าน
ไม่ค่อยเจอ หมายถึงว่าตอนเรียนหนังสือคุณหมอสเปิร์มลด หรือ หรือหรือหรือ
ไม่ใช่สมัยสมัยนั้นมันเยอะอยู่เดี๋ยวนี้นะ <coughs> ผมเห็น คือแต่ตามสมัยนู้นเขาบอกว่าต้องร้อยห้าสิบล้านขึ้นไป
ครับ ครับ
เดี๋ยวนี้สมัยเห็นเอหกสิบล้านเขาติดมีลูกกันได้แล้ว
อ๋อ ครับ
นะฮะเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ผมว่าสเปิร์มมันลดลง
อ่าอ่า ครับ
นะผมว่าไม่น่าจะถั่วอีกเดียว
เอาละครับ ใครที่ยังกำลังกำลังตักช้อนอยู่แล้วก็ค้างไว้ เอ๊ะ จะกินนมถั่วเหลืองต่อดีหรือไม่นะครับ กินเลย กินเลย กินเลยนะ เอาละครับ เราจะพักกันสักครู่เดียวนะครับ กลับมาเข้าสู่ช่วงที่สอง อย่าลืมนะครับ คุณผู้ชมสามารถที่จะโทรศัพท์เข้ามาได้เพื่อจะบอกเล่าอาการของคุณผู้ชมนะครับ ทุกสายมีหนังสือที่จะมอบให้ด้วยนะครับ ศูนย์ สอง หก แปด เก้า สาม หก เจ็ด สาม ศูนย์ สอง หก แปด เก้า สาม หก เจ็ด สาม หรือว่าจะ เอส เอ็ม เอส ก็ได้ด้วยการพิมพ์ ที ซี เว้นวรรคตามด้วยคำถาม และส่งมาที่ สี่ หก สี่ เก้าพัน พักกันสักครู่เดียวครับ